ทรงจำร่วมกันเราเป็นความหมายร่วมกันอ่ะ
ค่ะ
เรารู้สึกดีๆร่วมกันเหมือนที่ผมอยากจะบอกว่าวันหนึ่งเรามานั่งคิดว่า ว่าชีวิตเนี่ยมันแพง ใช่ไหม
ใช่
แพงตรงไหนไหมขนาดมาเจอกันยังต้องต้องมีเวลาเจออ่ะ ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ได้เจอกัน บางคนไม่ได้เจอกันเป็นสี่ปีห้าปีก็มีจริงไหมเป็นเพื่อนเราเป็นคนที่เรารักด้วยซ้ำไป ถ้าไม่ถึงเวลามันจบพบกันมันก็ไม่ได้เจอกันอ่ะ กฎจักรวาลมันเป็น synchronicity มันเป็นความไม่บังเอิญแต่มันบังเอิญ
บังเอิญแต่ไม่บังเอิญ
เออบังเอิญแต่ไม่บังเอิญ
ใช่ใช่
นะในในไลฟ์เนี่ยจริงๆแล้วผมไม่ได้คิดจะมีน้องปุณเข้ามา แต่ปุณเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบ พวกแฟนคลับของ The Master Coach รู้จักเยอะเพราะว่าเขาเป็นนักเขียนเขาจะเขียนเรื่องมาฝึกกับผมแล้วมีอารมณ์นั้นอารมณ์นี้ที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าสภาวะธรรม แล้วเขาถ่ายทอด ได้อย่างที่มันแบบ มันโดนใจคนอะอย่างน้อยก็โดนใจผม
คนอ่านลึกซึ้ง
เออผมรู้สึกว่าโอ้เขาพูดได้ยังไงเขาแสดงความรู้สึกได้ยังไงแล้ววันนี้ เราแค่ยอมรับในตัวเขาเหมือนที่เรายอมรับในตัวเราเองอะ กฎแห่งการ สั่นสะเทือนอานุภาพจักรวาลคือการยอมรับ คือการเห็นคุณค่า คือการวางใจนั่นเองใช่ไหมแล้วสุดท้ายพอเรารู้สึกได้แล้วเราจะรู้สึกแล้วโอ้โหมันมีมันมีเรี่ยวแรงใช่ไหม มันมีชีวิตใช่ไหม
มีชีวิต
นะแล้วก็มันมีโอกาสมันมีความหวังมันมีความเป็นไปได้
แล้วมันก็อยากใช้ชีวิต
เออนั้นปุณพูดออกมาครับอยากจะพูดอะไรพูดออกมาตอนนี้สมมติว่ามีเวลาในรายการทอล์กโชว์ <laughs> คัดเลือกตัวไปโอลิมปิก โอลิมปิกจักรวาลโอลิมปิกแห่งชีวิตที่มันสุดยอดที่สุดแบบที่ว่าเออเหมือนกับอะไรถ้าสมัยนี้เขาเรียกว่าได้ตั๋วฟรีไปดาวอังคาร ไปเที่ยวดาวอังคารเลยอะนะเห็นไหมแค่ฟังก็ตื่นเต้นละ
อืม ค่ะ
ดาวอังคารเลยนะคุณ
ได้ตั๋วฟรีไปเที่ยวดาวอังคารไปกลับไม่ได้ไปขาเดียวนะมีโอกาสกลับได้แต่แต่ละก่อนไปนี่มีเซ็นสัญญาด้วย ว่าถ้าไปถึงดาวอังคารแล้วเห็นว่าน่าอยู่มากกว่าโลกมนุษย์ นอกจากคนน้อยแล้วมันมันไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาทำร้ายหัวใจเรานะเราอยู่ได้ต่อนะนะสามารถทิ้งตั๋วขากลับได้อยู่ต่อดีไหมเดี๋ยวได้ไปถึงดาวอังคารแล้วอยากจะพูดอะไรดี
ก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะแล้วก็ <laughs> จะบอกว่าที่ปุณ มีการพัฒนาขึ้นเติบโตขึ้นก็เพราะว่าคุณได้ฝึกฝนแล้วก็ได้เรียนรู้ที่สำคัญคือคุณมีครู
อืม อืม
มีมีท่านอาจารย์แล้วก็มีพี่ลิสเป็นครูอีกท่านหนึ่งที่เป็นเหมือนพี่เลี้ยงที่ประคับประคองคุณตลอด
อืม
คือไม่ได้เรียกเขาเรียกว่าประคับประคองไหมอาจจะไม่ขนาดนั้นแบบมันไม่ไม่ได้ประคบประหงมเหมือนลูกน้อยแต่แบบ ก็คืออยู่เคียงข้างระหว่างเส้นทางตลอดคอยให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคุณครูที่ถ่ายทอดกระบวนวิชาสิ่งต่างๆคืออยู่เรียกได้ว่าในช่วงชีวิตของปุณ
อืม
ตั้งแต่ช่วงที่ปุณฝึกฝนด้วยค่ะ ก็ ก็ถือว่าเป็นคุณครูของปุณทั้งสองท่าน
อืม
ก็ถ้าปุณไม่มีอาจารย์กับพี่ลิศ ก็จะไม่ได้รับการพัฒนามาเป็นปุณที่เก่ง เป็นปุณในวันนี้อ่ะ
อืม
พูดแล้วมันก็เซนซิทีฟค่ะจะบอกว่า
อืม อืม
คุณโชคดีมากๆมากๆเหลือเกินที่แบบ มันกล้าเดิมพันกล้าแลกหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้ววันหนึ่งจักรวาลก็เท เรียกว่ารางวัลหรือสิ่งต่างๆให้กับเรา โอกาสค่ะ มันคือโอกาส
มันเป็นเช่นนั้นเสมอ confirm เลยว่ามันเป็นเช่นนั้นเสมอ
หลายๆคนอาจจะมองไม่เห็น แต่ปุณว่าโอกาสมันสัมผัสได้ด้วยหัวใจอะบางคนมองไม่เห็นในโลกของทางกายภาพโลกในมิติที่สามแต่เราสัมผัสมันด้วยหัวใจแล้วเราก็ ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ เรามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบอย่างเช่นงานของอาจารย์นะคะคุณก็ขับเคลื่อนมันด้วยหัวใจ ลองฝึกแล้วก็สังเกตครูทำอย่างไรอะไรเงี้ย แล้วเราก็เดินตามในเส้นทาง ครูทั้งสองท่านของคุณเนี่ยจะเป็นแบบอย่างให้คุณเสมอนะคะ ในการดำเนินชีวิต ในการใช้ชีวิตในการทำงานใช้หัวใจขับเคลื่อน แล้วคุณก็เป็น คือมีท่านสองท่านเนี้ยเป็น role model เป็นไอดอลในการที่จะใช้ชีวิตค่ะมันมันจึงทำให้คุณได้รับการพัฒนา มาเรื่อยๆจน วันหนึ่งก็รู้สึกว่าตัวเองเก่งเก่งขึ้นมากๆมันเจ๋งอ่ะมันยอดเยี่ยมมันสุดยอดโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอก
อืม
แต่เราก็จะได้รับเขาเรียกอะไร feedback จากคนรอบข้าง
จักรวาลจะจะ confirm เราด้วยวิธีการของจักรวาลแล้วเราจะรู้ได้ด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ ที่สำคัญมันคือต้องเริ่มต้นจากการกลับเข้ามาพัฒนาแล้วก็ฝึกฝนมา เข้ามาในหัวใจตัวเอง
เยี่ยม
เข้ามาฝึกกับตัวเองจริงๆรู้สึก
นี่วิชาเซียนเลยนะเนี่ยแต่เป็นวิชาเซียนที่ผมจะเปิดในปีหน้าแต่จะมีเวิร์กช็อปพิเศษที่รอฟังข่าวดีในสองสามวันนี้ในวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเนี้ยใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะสิบเอ็ด สิบเอ็ด
เออคือ